สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูเป็ดไข่อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ เป็ดไข่พันธุ์นครปฐมครับ เป็ดไข่พันธุ์นครปฐม เป็ดไข่สายพันธุ์นี้ก็เป็นเป็ดไข่สายพันธุ์แท้ครับ เป็ดไข่ ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศไทยโดยแท้ครับ เป็ดไข่สายพันธุ์นี้ เป็ดไข่พันธุ์นครปฐมลักษณะเด่นตัวผู้จะมีหัว สีเขียวครับ หัวสีเขียวนี่ครับ ตอนนี้ เป็ดไข่ในฟาร์มผมพอดีเขากำลังถ่ายขนอยู่ครับ หัวเลยไม่เขียวชัดเจน ปกติหัวเขียวชัดเจนครับ ตัวเมียลักษณะสีลายกาบอ้อยครับนี่ครับลายๆแบบนี้ครับลายกาบอ้อย ลายกาบอ้อยครับ ให้ไข่ครั้งแรกก็ อายุ6 เดือนครับ อายุ6 เดือน ให้ไข่300 ฟองต่อปี เป็ดไข่สายพันธุ์นี้ ทนทานต่อโรคครับ ทนทานต่อโรค เพราะว่าเป็นเป็ดไข่ที่มีถิ่นกำเนิด มาจากประเทศไทยครับ ปลายปีกจะมี ขีบสี ปลายปีกจะเป็นสีเขียวๆครับ สีเขียวทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ เป็ดไข่สายพันธุ์นี้ผมก็กำลังจะ ขยายพันธุ์ครับ ขยายพันธุ์เพื่อ จำหน่ายให้เพื่อนๆแฟนคลับ FC ทั้งในช่อง YouTube และ ใน Facebook ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ครับ ทั้ง ลูกเป็ดทั้ง ไข่เชื้อครับ สามารถสอบถามได้นี่ครับ แม่พันธุ์ ลักษณะเด่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเก็บไข่ก่อนครับ เก็บไข่ ไข่ยังไม่เอาไปฟักครับ ช่วงนี้ต้องรออีกสัก 2-3 วันให้ไข่เขา เชื้อเดินให้ผสมเชื้อเต็มที่ก่อนครับ ช่วงนี้เพิ่งแยกมาเมื่อวานก็ยังไม่ไปฟัก เก็บไข่กันครับเช้านี้ ก็ปากน้ำครับนี่ครับไข่พันปากน้ำ ปากน้ำแยก คนละฝั่งกับ นะครับ พันปากน้ำไข่ก็เยอะอยู่ครับ เป็ดไข่เพิ่งย้ายมาใหม่ก็ยังไม่คุ้นเคยกับสถานที่ครับไข่เกลื่อนอยู่ครับ ตามหญ้าอยู่ 1 2 3 4เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดเอาครับ5 6 7 8 10 ตัวเช้านี้ได้8 ฟองครับ ได้8 ฟอง เห็นไหมไข่2 ฟองครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปเก็บไข่เป็ดพันปากน้ำต่อครับปากน้ำต่อ ไข่พันปากน้ำครับ 1 2 3 4 มาละ 5 6 7 8อยู่นู่นอีกฟอง ไหนอีกฟองหนึ่ง 9ครับ9ฟองนี่ฟองหนึ่ง เช้านี้ปากน้ำได้9ฟองครับเป็ด พันปากน้ำได้9ฟอง เป็ดนครปฐมได้8ฟองครับ10ตัว สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามา ติดตามเข้ามาดูครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ